แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที่ อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็พา ฝัน กลางวันยิ่งงอยเงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเว ลา แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเรียวหาใครสักคน จวบจนมาพบแก้วตา แลกเจอก็ผิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้องกัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม พี่จะเต็มใจ รับรักจากคนอย่างฉัน
ช่วยก่อนนะ
เก่าเก็บแค่ไหน แต่อย่างไรก็ยังแสนหวาน มันเราที่หมักไว้นาน ยิ่งหวาน จับใจ แบกรักจนหนัก มันหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกิ้งกอกรอใคร ถ้าหากเธอยินดี เจอพี่หมอดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน พี่ก็แย่เหมือนกัน
เปิดไมค์น้องนุ่นด้วยนะครับ
แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เปิดแล้วจ้าแต่หนูไม่ร้องจ้า
<laughs> ไม่เป็นไร พี่ยังดีกว่านิดนึงเดี๋ยวช่วยกัน
ดีช่วยก่อนนะวันดึกนะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกท่านผู้ชมเข้าใจว่าน้องนุ่นมีทำการแสดงทุกวันนะครับก็ ปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ ไม่เป็นไรไม่ต้องร้อง
น้องนุ่นร้องไห้เลยนะครับเสียงไม่ออกนะรู้สึกอึดอัดตัวเองนะครับ ส่งเสียงเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ร้องไปด้วยเลย แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รัก ไม่มี
น้องนุก็ แย่เหมือนกันครับเอากระดาษทิชชู่ให้น้องนุหน่อยครับ ส่งเสียงให้น้องนุอีกคนได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
เห็นใจกันด้วยนะครับช่วงนี้ทำการแสดงทุกคืนนะครับ
ขอโทษนะครับ
ขออภัยนะคะ
ขออภัยนะครับ เดี๋ยว ลองให้จบหน่อย ลองด้วยเลยสงสาร แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกอกรอใคร ถ้าหากเธอยินดี จะเพียงหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
ขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ ช่วงนี้เลยนะครับทำงานทุกวันนะครับสายตัวแทบขาดนะ